ประวัติโดยย่อบุคคลในสามก๊กในคลิปนี้จะพูดถึงกวนเป๋งครับพอพูดถึงกวนเป๋งเนี่ยแซ่กวนทุกคนก็ต้องรู้แล้วครับว่ากวนก็คือกวนอูถูกไหมฮะเพราะกวนเป๋งนั้นก็เป็นบุตรของกวนอูแต่ว่าเป็นบุตรบุญธรรมเป็นบุคคลที่มีความสำคัญมากและแม้ว่าจะไม่ค่อยมีประวัติของกวนเป๋งในพงศาวดารมากนักนะครับแต่ว่ากวนเป๋งนั้นก็ถือได้ว่ารบเคียงบ่าเคียงไหล่กับบิดาของตัวเองอย่างกวนอูเรื่อยมาในช่วงปีคริสตศักราช 220 เนี่ยนะฮะกวนอูกับกวนเป๋งนั้นก็ถูกจับตัวครับเพราะว่ารบแพ้นะฮะฝ่ายของลิบองแล้วก็ลกซุนซึ่งเป็นฝ่ายของกังตั๋งเนี่ยนะครับก็เลยถูกจับไปแล้วก็ถูกจับกุมแล้วก็ถูกประหารชีวิตโดยซุนกวนซึ่งการเสียชีวิตของกวนอูกับกวนเป๋งเนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้เล่าปี่กรีธาทัพลงมาและเล่าปี่ก็ต้องเสียชีวิตที่เมืองเป็กเต้ในวรรณกรรมสามก๊กระบุว่ากวนเป๋งนั้นเป็นบุตรบุญธรรมที่มีความกตัญญูและมีความภักดีนะทั้งต่อกวนอูแล้วก็ต่อเล่าปี่เป็นอย่างมากนะครับเป็นบุคคลที่มีความซื่อสัตย์เป็นบุคคลที่มีความรู้ความสามารถเป็นบุคคลที่มีความกล้าหาญเป็นอย่างมากได้รับการยกย่องเยอะเลยทีเดียวครับในปัจจุบันครับในศาลเจ้าในประเทศจีนนะครับหลายต่อหลายแห่งเนี่ยนะก็ต้องบอกว่ามีรูปปั้นนะครับของกวนเป๋งยืนเคียงคู่กับกวนอูบิดาบุญธรรมตัวเองนะครับเป็นที่กราบไหว้สักการะบูชาเนื่องจากความกตัญญูและความซื่อสัตย์ความสามารถในการรบของกวนเป๋งอีกด้วยเรียกว่าเป็นผู้พิทักษ์ปกป้องก็น่าสนใจจึงนำมาเล่าให้ฟังประวัติโดยย่อของกวนเป๋งแห่งสามก๊ก